สวัสดีครับ วันนี้กนกโปรดักส์ขอนำเสนอสปริงเกอร์ใบกันแมลงทั้ง 6 แบบที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ด้วยตัวใบที่จะยกตัวขึ้นเมื่อเปิดน้ำและปิดตัวลงเมื่อปิดน้ำเพื่อป้องกันการอุดตันของรูให้น้ำจากแมลงและสิ่งสกปรกต่างๆ มาเริ่มกันที่ 2 แบบแรกสปริงเกอร์ใบกันแมลงแบบสวมท่อขนาด 4 หุน และสปริงเกอร์ใบกันแมลงแบบเกลียวนอกขนาด 4 หุนเช่นกัน
โดยสปริงเกอร์ทั้ง 2 ตัวนี้สามารถรับแรงดันน้ำได้ที่ 0.5 ถึง 3 บาร์ มีพื้นที่การให้น้ำครอบคลุมอยู่ที่ 9 ตารางเมตร ถึง 15 ตารางเมตร และปริมาณการให้น้ำอยู่ที่ 30-60 ลิตรต่อชั่วโมง
ต่อมาจะเป็นสปริงเกอร์ใบกันแมลงพร้อมฝาครอบขนาด 4 หุน และสปริงเกอร์ใบกันแมลงเสียบสายไมโครหรือท่อ PE สามารถเสียบกับสายไมโครและท่อ PE ได้
ทั้ง 2 ตัวสามารถรับแรงดันน้ำได้ที่ 0.5 ถึง 3 บาร์ พื้นที่การให้น้ำครอบคลุมอยู่ที่ 9 ถึง 15 ตารางเมตร และปริมาณการให้น้ำอยู่ที่ 100 ถึง 230 ลิตรต่อชั่วโมง
และสำหรับ 2 แบบสุดท้าย สปริงเกอร์ใบกันแมลงพร้อมขาปักบวกสายไมโคร และสปริงเกอร์ใบกันแมลงพร้อมขาปักบวกสายไมโครและวาล์วหรี่ โดยทั้ง 2 ตัวจะแตกต่างกันที่สปริงเกอร์ใบกันแมลงพร้อมขาปักบวกสายไมโครและวาล์วหรี่สามารถปิดหรือเปิดน้ำได้ที่ตัวสปริงเกอร์เลย ขาปักของสปริงเกอร์ทั้ง 2 ตัวมีความสูงที่ 50 เซนติเมตรและสายไมโครมีความยาวที่ 60 เซนติเมตรสามารถติดตั้งได้ง่ายไม่ยุ่งยาก
โดยสปริงเกอร์ทั้ง 2 ตัวนี้สามารถรับแรงดันน้ำได้ที่ 0.5 ถึง 3 บาร์ มีพื้นที่การให้น้ำครอบคลุมอยู่ที่ 9 ตารางเมตร ถึง 15 ตารางเมตร และปริมาณการให้น้ำอยู่ที่ 30-60 ลิตรต่อชั่วโมง
หากท่านผู้ชมสนใจสปริงเกอร์ตัวใด หรือต้องการดูสินค้าต่างๆของเรา สามารถดูได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ทางด้านล่างนี้
หรือหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada และ Modern Trade ชั้นนำทั่วประเทศ
กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆจากเรา สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ